สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียง <coughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเนาะ อากาศหนาววันนี้ 4 องศานะคะ วันที่ทำคลิปนะคะ วันนี้คือ 4 องศาเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 25 ใช่ไหม หนาว แต่คือเมื่อกี้ออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปนอกรถเนาะ เพราะว่าไปซื้อนมนะคะ ไปซื้อนม เพราะว่านมที่บ้านซื้อมาแล้ว 6 8 กล่อง ซื้อมา 8 กล่อง แต่ครั้นี้กินไม่ชนสัปดาห์ ก็แสดงว่าสัปดาห์นี้เรากินนมกันเก่ง บางสัปดาห์ป้าโมนากินนมเก่ง บางสัปดาห์ก็ไม่อยากกินเลยนะคะเนาะ แต่ก็จะซื้อมาตรฐานประมาณ 6 กล่องถึง 8 กล่องต่อสัปดาห์นะคะ เนาะเมื่อกี้ก็เลยไปซื้อ ต้องไปซื้อแบบซูเปอร์มาร์เก็ตในบ้าน แต่ราคาแพงเนาะ เมื่อกี้ไปซื้อกล่องละ 13 โครนนะคะ กล่องหนึ่งก็ 13 โครนเนาะกล่องละ 1 ลิตรนะคะเนาะ ไปซื้อมาไว้ใส่ตู้ เพราะว่าอีก 2 วันกว่าเราจะวันนี้วันศุกร์วันเสาร์ กว่าเราจะไปได้ไปซื้อของอีกทีนึงก็คือวันเสาร์นะคะเนาะตอนนี้ป้าโมนาจะไปทำงาน วันนี้จะไปทำงานเร็วนะคะ ก็เลยออกเร็วหน่อย ไปทำงานเร็วเราก็ได้กลับบ้านเร็วนะคะ แต่วันนี้อุ้ยวันของเรานะคะ ก็คือวันที่ <coughs> คุณแฟนคุณลุงนะคะ คุณลุงเขาไปกินเลี้ยงที่บริษัท ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าแต่ละบริษัทเขาจะเริ่มกินเลี้ยงปีใหม่นะคะเขาจะกินก่อนล่วงหน้า เขาจะกินแบบว่าไม่ให้กระทบหรือว่าไม่ให้เสียกับงานที่เขาทำนะคะ ก็คือถ้ากินช่วงเทศกาลเหมือนบริษัทอื่นๆ หรือว่าเหมือนที่ว่าประชาชนทั่วไปเขาหยุดช่วงเทศกาลแต่งานของลุงอ่ะมันเป็นงานบริการเนาะ ตอนนี้ลุงเปลี่ยนงานใหม่นะคะ จากงานขับรถ ไม่อายนะคะป้าโมนาพูด แบบไม่อายแล้วก็พูดแบบภูมิใจจะงานอะไรก็แล้วแต่มันเป็นงานที่ สุจริตและบริสุทธิ์ และเป็นงานที่ได้เงินน่ะ ทำแล้วได้เงินน่ะ ป้าโมนาไม่อายนะคะ ป้าโมนาพูดเลยวันนี้ดีกว่า ดีกว่าจะบอกว่าผัวเราทำงานผัวเราเป็นฝรั่งไม่ใช่ทำงานแบบนี้ ป้าโมนา แฟนป้าโมนานะคะเขาทำงานเก็บขยะนะคะ ตอนนี้เป็นงาน เก็บขยะนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะ แต่โอ้ยรถใหญ่ นะคะ รถใหญ่ให้เข้าขึ้นก่อนเนาะเพราะว่าเรารถเล็กนะคะ เราขับตามไปนะคะ แล้วก็จะแซงเลยนะคะ รถใหญ่แล้วเราก็จะแซงเลยนะคะ เพราะว่าเนาะนั่นแหละป้าโมนาก็จะบอกว่า ลุงทำงานเก็บขยะลุงเขาจะหยุด ช่วงเทศกาล หยุดไหมมันหยุดอยู่แล้วช่วงเทศกาลนะคะแต่อาจจะไม่ได้หยุดยาวเหมือนป้าโมนาป้าโมนานี่หยุดยาวนะคะช่วงเทศกาล นั่นแหละป้าโมนาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังวันนี้อ่านข้อความอ่านคอมเมนต์1คอมเมนต์นะคะ1คอมเมนต์เนาะ1เรามองในพลังบวกก็คือเขาก็ยังดูเขาก็ยังเป็นกำลังใจให้เรานะคะแต่ถ้าคุณจะไปวิเคราะห์ในทางลบ มันก็จะลบกับเรานะคะ ข้อมูลข้อความน้องเขาเขียนมาว่าอุ้ยพี่ เอ้ยเขาจะเรียกว่าป้า เห็นป้าตั้งแต่ตอนที่ป้าเสียสามีใหม่ๆ ตอนนี้ป้าได้ แฟนใหม่แล้วเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ มองในพลังบวกเขาก็คือเขาดูเรานะเขามาเห็นเรานะว่าวิถีชีวิตเราเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็ยังแซวมาอีกเนาะป้าหาผัวให้หน่อยนะคะ ป้าก็อยากจะหาให้นะ ป้าก็อยากจะหาให้นะแต่มันกลัวมันไม่ตรงใจกับทุกคนนะคะเพราะว่าที่ป้าหาผัว แล้วก็ได้ผัวเร็วไม่ใช่อะไรนะคะบางทีผู้ชายเขาก็เลือกเราเหมือนกันเนาะ เขา จะพูดยังไงดี คือมันหาให้กันไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนมันหาให้กันไม่ได้จริงๆแล้วแต่คนเราจะตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง นอกจากถ้าเราหาให้แล้ว ผู้ชายเขายินยอมที่จะยอมรับผู้หญิงที่เราหา แล้วผู้หญิงก็ยินยอมยอมรับผู้ชายที่เราหาให้ แต่กระไรก็แล้วแต่ทั้งสองฝ่าย เราเป็นแค่ผู้หาให้ แล้วเราไม่รู้นิสัยใจคอของคนคนนั้น เรารู้จักเขาก็แค่นอกบ้าน รู้จักเขาก็แค่นอกบ้านอันนี้คือพูดในกรณีว่าติดต่อให้กันนะคะติดต่อผู้ชายให้ติดต่อผู้หญิงให้ เราไม่ได้รู้ลึกซึ้งถึงในใจของแต่ละบุคคล นะคะเราก็เลยเป็นอะไรที่ว่าถ้าเราหาให้แล้วเราไม่รู้ว่าคุณจะชอบไหมเขาจะชอบเธอไหมหรือเธอจะชอบเขาไหม เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาไม่ใช่ผัวเรานะคะ แต่คนที่เราศึกษาและคนที่เราดูที่ป้าโมนาหาคู่หาฝรั่งทางออนไลน์ อันนี้ป้าโมนาก็จะบอกว่าคือ ป้าโมนาหาและป้าโมนาสแกนเองนะคะป้าโมนาหาและป้าโมนาสแกนเองพอเราสแกนเองแล้ว เราก็เจอในคนที่เราชอบ แต่ ถ้าเราหาให้คุณ คุณจะชอบหรือไม่ชอบบางทีมันเสียคนหานะคะถ้าคุณไม่ชอบ ถ้าคุณไม่ใช่สเปคคุณ สเปคเรา สเปคโมนา อะไร ไม่ได้ตอนนี้สเปคที่หาไม่ได้ยึดตรงที่ว่ามีเงินเท่าไหร่นะคะป้าโมนาจะยึดตรงที่ว่าคุณไม่สูบบุหรี่ คุณมีบ้านคุณยังทำงาน อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับตัวป้าโมนาที่อยู่ณ วันนี้ณจุดนี้นะคะ ป้าโมนาไม่ได้หาว่าผู้ชายคนนี้รวยมากไหมหรือว่าอะไรเพราะว่าป้าโมนาไม่รู้หรอกว่าเขารวยหรือไม่รวย ก็เลยหาให้ใครไม่ได้ค่ะ เลยหาได้ให้แต่ตัวเองและหาได้เร็วที่สุดก็เพราะว่าหนึ่งคุณสมบัติของเราเองก็มีพร้อมที่ว่าผู้ชายเขาจะเลือก ป้าโมนามาอยู่ที่นี่นานแล้ว ป้าโมนาพอรู้ภาษาปูปูปาปา และป้าโมนาก็ยังทำงานอยู่ แล้วผู้ชายที่เรามาเห็นคือเราต้องไปดูเองศึกษาเองว่า ผู้ชายคนนี้ ยังมีที่ซุกหัวนอนไหมพูดตรงๆแบบง่ายๆให้เข้าใจกันเลยบางคนผู้ชายที่หา บางทียังไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยพี่น้องไม่มีที่ซุกหัวนอนเป็นหลักเป็นแหล่ง บางคนก็ยังที่ว่ายังจะต้องไปอาศัยคนอื่นอยู่ผู้ชาย ไม่ใช่ว่าจะมีบ้านอยู่ทุกคนหรือว่าจะมีอพาร์ตเมนต์อยู่ทุกคนบางทีถ้าผู้ชายที่ อายุน้อยบางทีความคิดก็ยัง ไม่เท่าไหร่นี่แหละสเปคของบางทีป้าโมนาก็ดูที่ว่าผู้ชายป้าโมนาหาน่ะป้าโมนาหาผู้ชายแก่ๆนะคะ ไม่ได้มีความคิดว่าหาผู้ชายแก่เพื่อหวังจะให้เขาไปเร็วแล้วก็ได้สมบัติ ไม่มีความคิดนี้ในหัวสมองป้าโมนา ทุกวันนี้ป้าโมนาเลยอยู่ในพลังที่บวกคนไหนที่คิดอย่างนี้แล้วเป็นพลังลบที่บอกโอ๊ยหาผัวแก่เพื่อจะหวังสมบัติเขาป้าโมนาไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นมีความเจริญนะคะ ปัจจุบันนี้ผู้หญิงคนนั้นที่เคยพูดกับป้าโมนาว่าหาแต่ผู้ชายแก่เพราะว่าป้าโมนาสเปคป้าโมนาก็คือผู้ชายที่อายุ50 up สำหรับตัวป้าโมนาเพราะว่าในตัวเองอ่ะตัวเองก็แก่แล้วอ่ะตัวเองก็จะ50อยู่แล้วอ่ะทำไมเราจะไปหาผู้ชายที่อายุน้อยกว่า50ป้าโมนาไม่เอานะคะป้าโมนาจะเอาอายุผู้ชายที่อายุ50 up ไม่สูบบุหรี่ มีบ้านอยู่มีที่ซุกหัวนอนมีรถใช้ มีงานทำเพราะว่าหนึ่งเรายังรักในงานที่เราทำอยู่เราก็อยากให้เขายังทำงานผู้ชายคนไหนที่เข้ามาในชีวิตป้าโมนาที่ไม่ทำงานป้าโมนาได้แค่เป็นเพื่อนได้นะแต่ป้าโมนาไม่เอามาทำพันนะคะป้าโมนาไม่เอามาทำผัวพูดแบบตรงๆ ป้าโมนาชอบพูดแบบตรงๆให้ทุกคนรู้ว่าให้ดูสถานะตัวเองก่อน อยากได้ผู้ชายรวยเพื่อมาใช้หนี้ถามว่าตัวเองอ่ะ ก็มีมากขนาดไหนถ้าเกิดผู้ชายสืบแล้วตัวเองอาจจะไม่มีหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นอะไรที่ ไม่อยากให้เขามาพูดได้ว่าบางคนผู้ชายที่เอามาพูดคำว่าฉันฉุดเธอมาจากเมืองไทยเธอมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรบางทีผู้ชายปากแมวแมวหมาหมาก็มีนะคะเนาะบางทีผู้ชายปากหมาก็มีนะคะเนาะ นั่นแหละมันเล่าสู่กันฟังว่า อยากหาให้ยูผัวน่ะแต่กลัวหาแล้วไม่ตรงใจคุณนะคะกลัวไม่ตรงใจคุณนายกลัวไม่ตรงใจคุณน้องกลัวไม่ตรงใจไฮโซนะคะก็เลยให้ไฮโซเขาหาเองแต่เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ที่ทำคลิปทำช่องก็คืออยากบอกว่า หาเองดีที่สุดแล้วก็หาแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์ถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็คือ ไปหาในแหล่งท่องเที่ยวของเมืองฝรั่งหรือว่าถ้าคุณไว้ใจคนที่เขาจะหาให้คุณแต่อย่าเสียตังค์นะคะถ้าเสียตังค์อ่ะวันนี้ถ้าคุณเสียตังค์วันข้างหน้าคุณก็ต้องเสียตังค์อีกนะคะโอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาก็มาคุยให้ฟังเนาะว่าน้องเขาเขียนมาแต่ก็มองในพลังบวกนะคะก็คือเขายังเฝ้าดูแลเฝ้าดูคลิปเราเฝ้าดูว่า ความเป็นอยู่เราเป็นยังไงป้าโมนาสบายดีและก็สบายยิ่งยิ่งขึ้นอยากให้ทุกคนสบายไหมอยากให้ทุกคนสบายคนไหนที่อยากจะเดินสายฝอก็ขอให้มีใจแน่วแน่ว่าเราต้องเดินแล้วให้ดูดวงเนาะป้าโมนาก็ยังเชื่อในเรื่องดวงนะคะว่าดวงเราเป็นยังไงดวงเราสายฝอไหมบางทีถ้าเราฝืนมันก็ไม่ใช่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากได้ผัวก็ต้องไปลุยในแหล่งของเมืองนักท่องเที่ยวหรือลุยในแหล่งฝรั่งนะคะผัวเราก็คือผัวเราถ้าวันหนึ่งวันใดจดทะเบียนสมรสก็คือผัวเราแต่ถ้าผัวเราถ้ายังไม่จดทะเบียนสมรสหรือยังไม่แต่งงานกับเรานั่นก็คือผัวคนอื่นเนาะรู้เรื่องรู้เรื่องกำลังใจทุกคนนะคะมาอยู่แล้ว เรียนให้จบ สอบทำใบขับขี่ มีงานทำเราจะสบายใจมากและเราจะปลงอะไรได้หลายๆอย่างนะคะชีวิตเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายป้าโมนา เข้าเมืองแล้วใช้ความระมัดระวังมากๆในเมืองนะคะขับรถเนาะบ๊ายบาย